เมื่อกี้เราเข้าไป แลกเหรียญนะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อร้านแรกนะครับ ต้องบอกว่า ร้านแรกนี่คือเขาไม่รับเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ สลึงเหรียญบาท2บาท5บาท10บาทนี่คือไม่รับนะครับ
เดี๋ยวเรามาทายกันนะครับว่ามีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกคนผม nicetommeetyouna วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง กระปุกออมสินนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทุบกระปุกออมสินนะครับ ที่ผมมีการเก็บ สะสมมาตลอดทั้งปีนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้ากระปุกออมสิน2ตัวนี้นะครับ เจ้าวัวออมสินแล้วก็เจ้าหมาออมสิน2ใบนี้นะครับ หลังจากทุบแล้วเนี่ย ไปดูกันครับว่าจะเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเงินเหรียญที่เราได้จากการทุบกระปุก2ตัวนี้ครับไป แลกดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ทางปฏิกิริยาของคนที่เขารับแลกเหรียญเนี่ยเขาจะรับไหมนะครับถ้าเรานำเงินทั้งหมด เนี่ยนะครับ ที่เป็นเหรียญนะครับไปแลกกับเขานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปครับเริ่มดูแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ต้องบอกว่าของเจ้ากระปุกออมสินที่เป็นวัวนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องทุบนะครับพอดี ตรงตูดมันนะครับ ตรงฐานนะครับ จะมีช่องให้ ถอดนะครับ มีช่องให้เอาเหรียญออกนะครับ ตรงตูดของตัวเจ้าวัวออมสินนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ทุบนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่เยอะขนาดนี้นะ อันนี้หมดแล้วนะครับ เจ้าวัวออมสินนะครับหมดไส้หมดพุงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาทุบ เจ้าหมาออมสินนะครับ เริ่มแตกแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทุบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เหรียญทั้งหมดนะครับที่ เจ้าหมาออมสินมีการเก็บออมไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทั้งเจ้าหมาออมสินแล้วก็เจ้าวัวออมสินนะครับที่มีการออมไว้เนี่ยรวมกันจะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็น เหรียญทั้งหมดนะครับที่ได้การ เก็บออมไว้นะครับ ที่ มีเจ้าวัวออมสินแล้วก็เจ้าหมาออมสินนะครับ ช่วยนะครับในการเก็บออมเงินเก็บออมเหรียญพวกนี้เหล่านี้ให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทั้งสองเจ้าเนี่ยครับเจ้าวัวออมสินแล้วก็เจ้าหมาออมสินนะครับมีการเก็บออมเงินไว้ให้ผมเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับเราเริ่มนับกันแล้วนะครับไป โอเค ครับ ตอนนี้เราก็นับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา รวบรวมอีกทีนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์50 สตางค์เหรียญบาท2 บาท5 บาท10 บาทนะครับเดี๋ยว ลุ้นกันนะครับว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเยอะมากเลยครับ เดี๋ยว มารวบรวมกันนะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมนับเสร็จแล้วนะครับก็ รวมเป็นเงินทั้งหมดนะครับก็ 1,496 บาทนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,496 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดเงินทั้งหมดที่เรามีการ เก็บมาทั้งหมดครับเป็นระยะเวลาประมาณปีนึงครับโดยให้ เจ้าวัวออมสินและก็หมาออมสินนะครับ เป็น ช่วยเก็บให้นะครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาเหรียญที่ได้ วันนี้นะครับ ไปแลกครับที่ร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าหรือเซเว่นนะครับเดี๋ยว ไปดูกันครับว่าร้านบรรดาร้านค้าต่างๆที่เราจะนำไปแลกเอาเหรียญไปแลกเป็นแบงค์เนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาไงครับเขาจะรับแลกเหรียญพวกนี้ไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง เอาเหรียญที่เราได้นะครับ แพ็คลงใส่ ในถุงพลาสติกนะครับส่วนวันนี้ผมก็มีการเตรียมนะครับในส่วนของ ถุงพลาสติกนะครับหรือเป็นถุงซิปนะครับเพื่อให้สะดวกต่อการนำไปแลกที่ร้านสะดวกซื้อร้านค้าหรือที่เซเว่นนะครับ ผมก็จะ ใส่เอาเหรียญใส่ลงถุงซิปนะครับ กับเพื่อ เป็นการกันลืมแล้วก็เช็คยอดนะครับผมก็จะเขียนระบุนะครับ จำนวน นะครับว่าเท่าไหร่นะครับที่ด้านบนของถุงซิปนะครับ นี่ก็จะเป็นจำนวน100 บาทนะครับ โอเคนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้ก็จะไปแลกแค่ 1,450 บาทนะครับ
ครับตอนนี้เราก็เอาเหรียญที่ได้จากการทุบกระปุกนะครับมาแลกเป็นแบงค์ที่ ร้านสะดวกซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาจะรับแลก เหรียญหรือเปล่านะครับเหรียญ สลึงเหรียญบาท2บาท5บาท10บาทนะครับไปเข้าไปดูกันเลยครับ ครับ ก็เมื่อกี้เราเข้าไป แลกเหรียญนะครับที่ร้านสะดวกซื้อร้านแรกนะครับต้องบอกว่า ร้านแรกนี่คือเขาไม่รับเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ สลึงเหรียญบาท2บาท5บาท10บาทนี่คือไม่รับนะครับ เราก็เลยไปร้าน อีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านสะดวกซื้ออีกสาขาหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าเขารับแลกนะครับ ก็ตอนนี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วนะครับ